โครงการเขื่อนเนี่ยก็จ้างวิชาการไปศึกษาว่าเออกลุ่มคนในบริเวณนี้เป็นใครมีได้รับผลกระทบอะไรบ้างอะไรเงี้ย เขาก็เขาก็รายงานออกมาว่าเออก็เป็นชาวนาทั่วไปนะ คนแถบนี้เป็นชาวนาเหมือนชาวนาภาคกลางทั่วไปเลยอยู่ลพบุรีนะครับเหมือนชาวนาภาคกลางภาคอีสานเนี่ยวัฒนธรรมก็เหมือนเหมือนคนทั่วไปดังนั้นการเกิดการเกิดขึ้นของเขื่อนเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับวัฒนธรรมที่เป็นสูญสลายไปเลย ทีนี้พอมีรายงานตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย พอพอรายงานตัวนี้ตีพิมพ์มาเนี่ยนักวิชาการที่สถาบันราชภัฏลพบุรีเขาไปอ่านแล้วเขาบอกเอ้ยมันไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเคยศึกษา ชุมชนแถบนี้แล้วเนี่ย คือคือเขาไม่ได้ศึกษาที่บ้านโคกสลุงนะครับเขาศึกษาที่บ้านดีลัง อยู่ใกล้ๆกัน ไม่บ้านดีลังนี่ไม่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าพอเขาบอกว่าแต่แต่เขารู้ว่าแถบๆนี้มีมีมีคนที่เขาเรียกว่าคนไทยเบิ้งอยู่ เอ่อพอมีเขื่อนเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญมากในในในลพบุรีช่วงนั้น ช่วงปี สี่สิบ นี่เกิดแบบคนลพบุรีก็จะรู้ว่าเขื่อนป่าสักนี่เป็นประเด็นมากนักวิชาการในลพบุรีเองเนี่ยก็จะมาเข้ามาสนใจ ในในพื้นที่บริเวณนี้มากๆนะครับเกิดเป็นงานวิจัยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ผมผมเรียกว่า งานเวลานักวิจัยเข้ามาศึกษาภายในนี้ทั้งในแง่ที่ว่าตัวโครงการเขื่อนเองเนี่ยเขาก็ศึกษาผลกระทบตัวโครงการด้วยแล้วก็มีนักวิจัยอิสระเข้าไปเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นการเกิดองค์ความรู้ไทยเบิ้งนะครับ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องทำอะไรบางอย่างให้ให้ชุมชนเนี่ยมันกลับขึ้นมาดีเหมือนเดิมเขาก็เลยเหมือนว่า พยายามจะรื้อฟื้นความเป็นไทยเบิ้ง ขึ้นมาแล้วก็ก็มีชาวบ้านกลุ่มนึงก็ทำพิพิธภัณฑ์เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ไทยเบิ้งนะครับตัวนี้ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านโคกสลุงเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์หลายๆแห่งที่เรามองเวลาเรามองพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นก็คือว่าเออมัน มันเกิดขึ้นโดยชาวบ้านใช่ไหมชาวบ้านคิดจะรื้อเอ่อจะจะทำพิพิธภัณฑ์จะเสนอความเป็นตัวเองออกมา ผ่านผ่านพิพิธภัณฑ์ ว่าเออเราเป็นคนโคกสลุงนะที่บ้านโคกคนคนไทยเบิ้งที่บ้านโคกสลุง แต่แต่ถ้าเรามองลึกๆเข้าไปเนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยมี มันจะไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์ชาวนาหลายๆที่จะไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์ อันเอ่อที่มีเรือนไทยเหมือนกันเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นภายใต้บริบทว่ามันมีประเด็นเรื่องเขื่อน มีประเด็นเรื่องการตระหนักความเป็น ของความเป็นไทยเบิ้งแบบที่ ชุมชนอื่นไม่มี มันทำให้บ้านโคกสลุงเนี่ย เป็นหมู่บ้านไทยเบิ้งหมู่บ้านเดียว ในละแวกนี้ที่มีพิพิธภัณฑ์ ทีนี้การแสดงเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับคนภายนอกก็เริ่มรับรู้มากขึ้นว่าเออคนไทยเบิ้งเนี่ยคนโคกสลุงเนี่ยมีลำโพนนะมี ร้องเพลงพื้นบ้าน พอทีนี้พอช่วงพิพิธภัณฑ์ที่มันแบบเริ่มซาไปเนี่ยไม่มีไม่มีคนมาดูละ เอ่อกิจกรรมการแสดงวัฒนธรรมการร้องเพลงเนี่ยมันกลายเป็น เอ่ เครื่องมือชิ้นใหม่ซึ่ง นำพาชาวบ้านเนี่ยให้แสดงตัวตนออกมาแทนพิพิธภัณฑ์ละ จากการนำเสนอตัวตนผ่านพิพิธภัณฑ์เนี่ยจากเดิมพิพิธภัณฑ์มันอยู่เฉพาะตัวอาคารเดิมใช่ไหมที่เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมันได้เคลื่อนย้ายตามตามกลุ่มการแสดงมาข้างนอกแล้ว มันมันดำเนินตามมันบังเอิญมากเลยที่การแสดงมันเกิดเป็นได้รับความนิยมขึ้นมาแล้วก็ งานพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมาผสมผสานกับงานงานทางวัฒนธรรม แล้วมันก็มันก็มันเริ่มไม่ได้ติดอยู่กับพื้นที่ละไม่ได้อยู่เฉพาะที่บ้านละเวลายายๆไปไหนเนี่ยก็จะไปประกาศไปไปแสดงความเป็นไทยเบิ้งข้างนอกแล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยมันก็นำพา พิพิธภัณฑ์เนี่ยอันนี้ผมก็เรียกมันว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม ออกไปข้างนอกพื้นออกไปนอกบ้านนะครับ